ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ถิ่นเอกอุดมเทพรังสรรค์รมพรหมพร สมุทรสาครโรจน์เรืองสุนทรธานี หลากศิลป์ถิ่นไทย ชนทั่วไปน้ำใจอารี และล้วนมิตรมวลมากมี แย้มยิ้มด้วยดี มีสัมมา ข้าวในไรนา พืชพันธุ์ธัญญา ครากร่ำ อีกปลาในน้ำที่ส่งผลนำเงินตรา ประชารวมใจ นำให้ถิ่นไทยชื่นตา ถิ่นเรานี่นา สมบูรณ์สุขภา ชวนใฝ่